เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท อินโนบิก นูทริชั่น จำกัดในกลุ่มปตท เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ กัมมี่กลิ่นรสตรีผลาและโคล่า แบรนด์ อินนอริช ดึงจุดแข็งสมุนไพรไทยตรีผลา ผสานความหอมของกัมมี่กลิ่นโคล่า เดินหน้ารุกตลาดคนรุ่นใหม่และวัยทำงาน ด้วยพรีเซนเตอร์หนุ่มอารมณ์ดี มาริโอ เมาเร่อ เจ้าของนิยามรสชาติมันโอ อินนอริช เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อินโนบิก นูทริชั่น มุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่ ในรูปแบบของกัมมี่กลิ่นรสสมุนไพร สัมผัสความอร่อยสไตล์ใหม่ในราคาซองละ สามสิบแปด บาทได้แล้ววันนี้ที่ Tops Gourmet Market Jiffy Villa Market Foodland Fascino และ Innobic Official Store ใน Shopee Lazada และ TikTok Shop สามารถติดตามโปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อินโนริช สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต